อันยองสวัสดีจ้า วันนี้มาเข้าป่านะคะ มาดูเห็ดจ้า ป๊าด เห็ดเกาหลีจ้า เหมือนเห็ดบ้านเราเลย ดินชุ่มๆฝนตกนี่ ป๊าด พู้นน่ะ เต็มไปด้วยเห็ดผึ้งเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดผึ้ง เห็ดตะ เห็ดไข่ก็มีจ้า งามหลาย เต็มป่าอยู่ พู้นน่ะ ป๊าด พู้นน่ะข้างลุ่มพู้นน่ะ มีแต่เห็ดเด้อจ้าพู้นน่ะ ป๊าด หมู่น่ะทั้งหลายพู้นน่ะ ป๊าด สิเอาให้เบิ่ง ป๊าด หมู่นี่เห็ดผึ้งจ้าพู้นน่ะ ผลึกพู้นน่ะ ดอกตุปูติปิอยู่จ้า ว้าย เดี๋ยวจะมาเก็บทีหลังถ่ายวิดีโอก่อนจ้า ป๊าด งามหลายค่ะ ผลึก มันถูกฝนมันอยากเปียแล้วพู้น อันนั้นเห็ดอิหยังบุคือเห็ดระโงกนะพู้นเห็นบ่ โอ้ อย่างหลายเลยจ้ะ ป่ามันชื้นเนาะ มันอยากบานแล้วเมื่อวานนี้หลายหลาย พู้น โอ้ อันนี้เห็ดแดง เห็ดแดงบ้านเรานี่เห็นบ่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดง โอ้ อันนี้เห็ดอิหยังน้อนี่ พู้น เห็ดไข่ เห็ดถ่านบ่นี่ โอ้ ผลึก พู้นน่ะ อีกหมู่หนึ่ง จ้า บรรยากาศฝนตก ป่าเกาหลีจ้ะ เห็ดหลายคัก มาขี้ ว้าย อันนี้เห็ดอิหยังนี่ คือคือเห็ดระโงกแท้นี่ ว้าย ผลึกจ้า โอ้ย เอามาให้เบิ่งพอเป็นกระใสเนาะจ้ะ ไปเลยจ้า บ๊ายบาย สิไปเก็บแล้วเด้อ ถ่ายมาให้เบิ่งซื่อ พู้นน่ะเบิ่งเห็ด ว้าย บ๊ายบาย ไปเลยจ้า บรรยากาศมาฝากพู้น เบิ่งป่าเกาหลี ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย อันยอง